นี่บรรยากาศที่พักของเรานะครับผมภูชี้ดาวลานวิว ติดถนนนะครับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ มาจากภูชี้ฟ้าก็ที่จะไปดอยผาตั้งก็ผ่าน ที่พักตรงนี้นะครับห่างจากภูชี้ฟ้าประมาณสิบสองกิโลน่าจะได้นะครับ ตอนนี้ option ของเราก็มาแล้วครับผม ก็มีเตามีหมูกระทะนะครับ ด้านหลังเต็นท์ของเราก็จะเป็นวิว ภูเขานะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าไปทุกทีแล้วนะครับ พอดีเราไปดอยผาตั้งมาแล้วมันมืด ไม่ได้เตรียมของไม่ได้เตรียมกล้องถ่ายลงถ่ายรูปเลยครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ชิวๆกันเหมือนเดิมครับกลางคืน เต็นท์นี่ก็เช่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับ นอนได้สองคนนะครับมีเครื่องนอนอะไรให้ครบเลยนะครับ หมอนผ้าห่มที่นงที่นอน มาแต่ตัวนะครับผมมาเช่าเขาเอา ไม่เน้นขนครับผม เน้นบรรยากาศ นี่ก็เป็นบรรยากาศเพื่อนบ้านเรานะครับผมนั่งกินชิวๆรับลมชมวิวยามเย็นนะครับมาเป็นทีมงานเลยครับผมชุดใหญ่ สองสามเต็นท์เต็ม คืนนี้ไม่เหงาครับผม มีเครื่องทรงเครื่องเสียงด้วยครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้อากาศเย็นครับผมอาบน้ำเรียบร้อยพร้อมลุยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปก่อไฟกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามสายๆนะครับที่พักของเรานะครับภูชี้ดาวลานวิวรีสอร์ท อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับนี่ก็หลังละห้าร้อยบาทนะครับ ก็ติดทางหลวง หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ มาจากภูชี้ฟ้าจะไปดอยผาตั้งอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็มีห้องพักมี ชั้นล่างอยู่ข้างล่างนะครับมีชั้นล่างสามห้องข้างบนอีกสามห้องครับ แล้วก็มีโดมสองอัน มีโดมแล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นลานเหมือนกันนะครับ ใครเอาเต็นท์มาเองก็จัดไปข้างล่างได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เต็นท์โดมนะครับ ตรงนี้กระโจมสองอันพูดผิดอันนี้โดมก็จะมี ห้องน้ำในตัวนะครับมีแอร์ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศ หน้าลานของเรานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็วิวก็ค่อนข้างสวยนะครับ ใครผ่านมาก็มา เที่ยวชมกันได้นะครับ เมื่อกี้น้องเขาเพิ่งเอา ข้าวต้มมาเสิร์ฟเออเขาก็มีเป็นชุดเป็นชุดมาให้แต่ละเต็นท์นะครับเออก็ดีนะครับ บางที่ก็เห็นจะไปรวมกันอยู่ที่เดียวเลยของส่วนกลางนะครับ โอเคภูชี้ดาวลานวิวรีสอร์ทนะครับ อำเภอเวียงแก่น ก็ใครอยากมาพักหรือยังไม่ได้ที่พักนะครับจะมาเที่ยวภูชี้ฟ้าภูชี้เดือน ภูชี้ดาวดอยผาตั้งก็ติดต่อได้นะครับ ป้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดินไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับผม ภูชี้ดาวลานวิวรีสอร์ทศูนย์ เก้า หก หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า หนึ่งนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ วิวก็สวยงามนะครับ ก็จะมีร้านค้าของทาง ที่พักนะครับก็ มีพวกมาม่ากาแฟกาแฟซองนะครับก็เป็นมาม่าครับ ก็เป็นเครื่องดื่ม น้ำอัดลมน้ำเปล่านะครับ ส่วนใครจะมาแคมปิ้งเป็นทีมงานก็แนะนำว่าหาอาหารมาเองนะครับ ก็จะดีมากนะครับเพราะว่าแถวนี้เขาจะเป็น ชาติพันธุ์จีนซะส่วนใหญ่นะครับ ผัดกะเพราอาหารตามสั่งนี่ไม่ค่อยจะมีขายนะครับ ต้องลงไปข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศสำหรับ ภูชี้ดาวลานวิวรีสอร์ทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็แพ็คของเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆที่ภูชี้ดาวลานวิวแห่งนี้นะครับ